สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับช่อง PowerMath สี่หนึ่งหนึ่ง โดยครูปุ๋ยพัชรินทร์เผาตะคุนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทเรื่องเซตข้อที่ เก้า ค่ะ โจทย์ข้อที่ เก้า กำหนดแผนภาพดังนี้ แล้วก็หาเซตต่างๆอีกทั้งหมด แปด ข้อย่อยด้วยกัน เรามาทำความเข้าใจกับแผนภาพก่อนนะคะ สำหรับแผนภาพนี้นะคะจะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่ง ก็คือเอกภพสัมพัทธ์ หรือจะเรียกว่า universe นะคะ สัญลักษณ์ก็คือตัว U ก็จะเป็นขอบข่ายทั้งหมดที่เราศึกษา จากนั้นนะคะก็จะมีรูปวงกลม รูปวงกลมก็จะแทนเซตนะคะ แทนเซตต่างๆ ของตัวเลขต่างๆที่อยู่ในวงกลม แล้วก็จะมีรูปสามเหลี่ยมแล้วก็วงรีนะคะ มาตอบโจทย์ข้อที่หนึ่ง เซตของสมาชิกที่อยู่ในรูปวงกลม รูปวงกลมสีแดงนะคะ มีตัวเลขอะไรบ้าง เราก็นำมาเขียนได้เลย ซึ่งก็จะมีนะคะ ก็ไล่ตั้งแต่ตัวน้อยๆที่สุดนะคะ ก็จะมี ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด เก้า สิบสอง แล้วก็ สิบสี่ นะคือตัวเลขทั้งหมดที่อยู่ในวงกลม ต่อไปข้อที่สอง เซตของสมาชิกที่อยู่ในรูปสามเหลี่ยม มีตัวเลขไหนบ้างนะคะ ที่อยู่ในรูปสามเหลี่ยมนี้ ก็มี หนึ่ง สี่ หก เก้า สิบสอง สิบห้า ก็นำมาเขียนในรูปของวงเล็บปีกกาให้เรียบร้อย ข้อย่อยที่สาม เซตของสมาชิกที่อยู่ในรูปวงรี รูปวงรีคือสีม่วงนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสอง ค่ะ เราก็นำมาเขียนในรูปเซตนะคะ มีวงเล็บปีกกา มีคอมมาขั้นระหว่างสมาชิกแต่ละตัว โจทย์ข้อที่สี่ เซตของสมาชิกที่อยู่ในรูปสามเหลี่ยมและรูปวงกลม ก็จะมีตัวเชื่อมคือคำว่าและนะคะ แปลว่าตัวเลขเหล่านี้จะต้องอยู่ทั้งในสามเหลี่ยมด้วย และก็อยู่ในรูปวงกลมด้วย อ่ะ มันอยู่ตรงไหน ในสามเหลี่ยมแล้วก็วงกลม นี่ก็คือบริเวณนี้นะคะ ที่สามเหลี่ยมและวงกลมนั้นซ้อนทับกันอยู่ ซึ่งก็จะมีตัวเลข สี่ เก้า แล้วก็ สิบสอง ก็คือคำตอบของข้อที่สี่นั่นเอง ข้อที่ห้า เซตของสมาชิกที่อยู่ในรูปสามเหลี่ยมและวงรี ตัวเชื่อมคือคำว่าและเหมือนกัน ในสามเหลี่ยมคือสีเขียว วงรีสีม่วง อ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็คือพื้นที่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ที่ซ้อนทับกัน เพราะฉะนั้นเราจึงตอบเซตของ หนึ่ง สี่ แล้วก็ สิบสอง ค่ะ ข้อย่อยที่หก เซตของสมาชิกที่อยู่ในรูปวงรีและรูปวงกลม วงรีและวงกลม วงรีสีม่วงวงกลมสีแดง ส่วนที่ซ้อนทับกัน นี่ก็คือบริเวณนี้นั่นเองนะคะ ถ้าและเนี่ยแสดงว่าตัวเลขนั้นจะต้องอยู่ทั้งในวงรีแล้วก็อยู่ในวงกลมด้วย เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบคือเซตของ สี่ เจ็ด แล้วก็ สิบสอง ค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ด เซตของสมาชิกที่อยู่ในวงกลมนะอยู่ในรูปวงกลม แต่ไม่อยู่ในรูปสามเหลี่ยม อยู่ในวงกลม แต่ไม่อยู่ในสามเหลี่ยม อ่าก็คือพื้นที่ส่วนที่ระบายตรงนี้นั่นเอง จริงๆแล้วอยู่ในวงกลมเต็มวงใช่ไหมคะ มันก็จะซ้อนกับสามเหลี่ยมสีเขียวอยู่ แต่ทีเนี้ยเราไม่เอาตัวที่อยู่ในรูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นนะคะ เซตนี้ก็จะมีสมาชิก ศูนย์ สอง เจ็ด แล้วก็ สิบสี่ นั่นเอง ต่อไปข้อที่แปด เซตของสมาชิกที่อยู่ในรูปวงรีหรือรูปสามเหลี่ยม อันนี้ถ้ามีคำว่าหรือนะคะ แปลว่ามันอยู่ทั้งสองส่วนเลย ทีนี้จะมีคำว่าแต่ค่ะ แต่ไม่อยู่ในรูปวงกลม อ่าโอเค เดี๋ยวทำทีละขั้นตอนนะคะ อ่าดูวงรีแล้วก็สามเหลี่ยม นี่วงรีแล้วก็สามเหลี่ยม อ่าก็คือในส่วนของตรงนี้นะคะ ที่เขาบอกว่า เซตเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่บริเวณตรงนี้แหละ แต่แต่ไม่อยู่ในรูปวงกลม เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดส่วนที่เป็นวงกลมออกไป ตรงนี้เป็นวงกลม ตรงนี้เป็นวงกลม ถูกต้องไหมคะ นี่ตัดส่วนของวงกลมออกไปค่ะ เพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยมีเลขอะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวแรงเงาให้ดูนะคะ ก็จะมีหมายเลข หนึ่ง ห้า หก สิบเอ็ด แล้วก็ สิบห้า คือคำตอบของข้อนี้ค่ะ อ่าทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนแรกเนี่ยมันเชื่อมด้วยคำว่าหรือก็จะเป็นพื้นที่ใหญ่ๆรวมทั้งหมดเลย ระหว่างวงรีแล้วก็สามเหลี่ยม แต่ทีนี้ก็ให้ตัดส่วนที่อยู่วงกลมออกไป มันก็จะได้พื้นที่ส่วนที่แรงเงา มีตัวเลขอะไรบ้างนะคะ นั่นก็คือสมาชิกของเซตที่โจทย์ต้องการหานั่นเอง อ่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่เก้าค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ